จันทรุปราคา Lunar Eclipse เกิดขึ้นได้อย่างไร ดวงจันทร์เป็นสีแดงได้อย่างไร เราจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะครับ
ครับสำหรับจันทรุปราคาเนาะ Lunar Eclipse เกิดจากเงาของโลกบังดวงจันทร์เนาะดวงจันทร์มืดหมดดวงเลย ก็เกิดจันทรุปราคานะแต่ทีนี้ดวงจันทร์เนี่ยก็จะไม่ได้มืดหมดดวงทุกครั้งนะสิดวงจันทร์เนี่ยถูกเงาของโลกบังแต่แสงของโลกที่ผ่านจากชั้นบรรยากาศหักเห กระเจิงแสงและไปชนดวงจันทร์ทำให้เห็นเป็นดวงจันทร์สีเลือดหรือ blood moon ในช่วงเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงเนาะ ก็คือแม้ว่าอยู่ในเงามืดจริงๆน่าจะดำปีมืดมิดมองไม่เห็นแต่ก็มองเห็นได้ด้วยฝุ่นผงจากโลกนี่แหละครับ ทีนี้จันทรุปราคามีอยู่3ประเภท 1. จันทรุปราคาเต็มดวง Total Lunar Eclipse ก็คือดวงจันทร์เข้าไปอยู่ในเงามืดทั้งหมด ส่วนที่2จันทรุปราคาบางส่วนPartial Lunar Eclipse ก็คือ ดวงจันทร์ไม่ได้เข้าไปในเงามืดทั้งหมดเนาะ Umbra เนี่ยก็คือเงามืดไม่ได้เข้าไปทั้งหมดเข้าไปบางส่วนแหว่งไปบางส่วนเนาะอันที่3ก็คือ Penumbral Lunar Eclipse หรือว่าจันทรุปราคาแบบเงามัวดวงจันทร์ไม่เคยเข้าไปในเงามืดเลยเข้าไปแต่เงามัวเงามัวก็คือแปลว่าเงาของโลกเนี่ยบังแค่บางส่วนเนาะแสงดวงอาทิตย์เนี่ยดวงจันทร์ก็จะเห็นแบบหรี่แสงลงไปแค่นิดเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นแสงของดวงจันทร์ drop ไปนิดเดียวไม่บอกไม่รู้เลยว่าเป็นจันทรุปราคาเลยนะ จันทรุปราคาที่มีชื่อเสียงที่สุดคงเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงเนาะ ซึ่งก็จะมีเงาอยู่ประมาณ3แบบนี่แหละเงามืดเงามัวแล้วก็จะมีแบบ anti-umbra ก็คือ เป็นเงามืดแต่ว่าอยู่เลยไปอีก เลยตรงกรวยของเงามืดตรงนี้คืองี้อันนี้คือจะมีกรวยของเงามืดแต่เลยกรวยของเงามืดไปทางนู้น จุดตรงนั้นน่ะก็จะเห็นคล้ายๆกับว่าเป็น สุริยุปราคาวงแหวนนะถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมองก็จะเห็นเหมือนกับ ดวงจันทร์เนี่ยไปบังนั่นเองแต่ว่าบังไม่หมดนะ โอเค ทีนี้ ก็จะมีคำพูดที่สำคัญก็คือว่าทำไมจันทรุปราคาและสุริยุปราคาถึงไม่เกิดขึ้นทุกๆเดือนล่ะมันจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นทุกเดือนเพราะว่านี่เลยครับสุริยุปราคาแล้วก็จันทรุปราคามันไม่ได้เกิดในระนาบเดียวกับดวงอาทิตย์เสมอไป ทีนี้ ทุกๆครั้งเนี่ยที่เราคาดหวังให้เกิดจันทรุปราคาเนี่ยดวงอาทิตย์เนี่ยจะต้อง ดวงจันทร์แล้วก็โลกอยู่ในแนวเดียวกันเนาะแต่จริงๆแล้วบนอวกาศมันเป็นภาพ3มิติไง มันก็จะมีบางจุดที่ดวงจันทร์เนี่ย สูงกว่าดวงอาทิตย์นิดนึง เอียงขึ้นไปประมาณ5องศาตามระนาบเอียงของวงโคจรเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแม้ว่าจะมีเงามืดเป็นวันดวงจันทร์มืดหมดดวงแต่ว่าไม่เกิดจันทรุปราคาสุริยุปราคาเนาะเพราะว่ามันไม่ตรงแนวกัน พอมันมาตรงแนวตรงนี้เนาะถึงจะเกิด eclipse นะ ซึ่งเขาเรียกว่าจุด node node ก็คือเป็นจุดตัดขาขึ้นกับขาลงของดวงจันทร์แล้วก็ดวง กับโลกนั่นเองจุดตรงนี้เนี่ยจุดตัดขาขึ้นน่ะก็เขาเรียกว่า node ascension node แล้วก็ ascending node แล้วก็ descending node นะครับ ซึ่งในชื่อภาษาไทยเนี่ยเขาก็แปลง่ายๆนะ ก็คือเขาเรียกว่าจุดราหูกับจุดเกตนั่นเองนะ แต่อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับดาราศาสตร์เท่าไหร่เนาะพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าจุดโหนดนั่นแหละครับอีกฝั่งหนึ่งก็มันมีจุดตัดขาขึ้นก็มีจุดตัดขาลงนะครับอันนี้เอง อันนี้ก็จะเป็นจุดตัดขาลงนะ อันนี้ก็คือปรากฏการณ์ เรื่องของสุริยุปราคาจันทรุปราคาจะเกิดได้ไง คือต้องมาตรงจุดโหนดตรงนี้พอดีด้วยจุดตัดขาขึ้นขาลง ก็คือวงโคจรหนึ่งรอบของดวงจันทร์เนี่ยจะมีจุดตัดแค่2จุดเท่านั้น ต้องใกล้ๆจุดนี้ถึงจะเกิดปรากฏการณ์นี้ได้นะ แล้วดวงจันทร์ก็จะเห็นเป็นสีแดงด้วย stage ของการเกิดดวงจันทร์จันทรุปราคาเต็มดวงก็จะเข้าสู่เงามัวก่อน เราเข้าสู่เงามืดเกิดเป็นจันทรุปราคาบางส่วน แล้วก็เริ่มจันทรุปราคาเต็มดวง แล้วก็เกิดไปจนสิ้นสุดปรากฏการณ์แล้วค่อยๆถอยออกไปนะ เพราะฉะนั้นก็คือการสังเกตจันทรุปราคาเนี่ย การสังเกตนะก็จะเห็นได้พร้อมๆกันครึ่งโลกเลย เนื่องจากว่ามันแค่คุณไปอยู่ในฝั่งกลางคืนของโลกเนี่ย คุณก็จะมองเห็นดวงจันทร์ขึ้น แล้วก็มองเห็นปรากฏการณ์จันทรุปราคาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นจึงเห็นได้กว้างกว่าสุริยุปราคา ซึ่งต้องเป็นเงามืดเล็กๆบนพื้นผิวโลกเท่านั้น
ครับสำหรับปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงเวลาสังเกตมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราจะลองเปิด www.timeanddate.com นะ เพื่อที่จะดูปรากฏการณ์ครั้งนี้ อันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ในวันที่ 7 กันยายน 2025 หรือว่าปี 2568 นะครับ เอาละเรามาดูลำดับการเกิดปรากฏการณ์ดีกว่า ตอนแรกดวงจันทร์ก็จะเต็มดวงแบบนี้แหละ และดวงจันทร์ก็จะเริ่มก้าวเข้าสู่เงามัว ดวงจันทร์จะเริ่มหรี่แสงลงเฉพาะตรงที่โดนเงามัวเนาะ มันจะมืดลงไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะกินเวลาประมาณราวๆชั่วโมงหนึ่ง หลังจากนั้นก็ก้าวเข้าสู่เงามืด คราวนี้จะมืดจริงๆแล้ว ก็คือตรงที่โดนบังก็จะเริ่มมืดมืดมืดชัดเจน นะ ก็จะเห็นเป็นส่วนโค้งของโลกที่มันบังดวงจันทร์ แล้วก็ พอเริ่มปรากฏการณ์จันทรุปราคาเต็มดวงเนี่ย ดวงจันทร์ก็จะเริ่มมืดสนิท แต่ว่าก็มีแสงโลกที่กระเจิงเข้ามาทำให้เห็นดวงจันทร์เป็นสีแดง หลังจากนั้นดวงจันทร์ก็จะค่อยๆกระดึบออกจาก เงามืดเนาะ โอเค แล้วก็ ดวงจันทร์ก็จะค่อยๆ แหว่งน้อยลงน้อยลง กลายเป็นจันทรุปราคาบางส่วน แล้วก็ออกไปกลายเป็นจันทรุปราคาแบบเงามัวเนาะ ก็ค่อยๆถอยออกไปช้าๆแบบนี้แหละ อันนี้ก็คือการเกิดปรากฏการณ์จันทรุปราคา แบบเต็มดวงนะ ทีนี้ถ้าเป็นแบบบางส่วนเนี่ย มันก็อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแบบ พร้อมๆกันทีเดียวเนี่ย อาจจะเข้าแค่บางส่วนหรือเข้าแค่แบบเงามัวก็ได้เนาะ ถ้ามันไม่ได้เข้าตรงใจกลางของเงามืดสักทีเดียวนะครับ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้มีความที่มาความเข้าใจอะไรมากขึ้นสำหรับสุริยุปราคากับจันทรุปราคาเนาะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ